สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดซุผู้ซุคนเด้อ มื้อนี้เนาะสิพามาเฮ็ดส้มควาย อ่า กะเฮ็ดตั้งแต่มื้อบุญพู้นแหละ กะอัดคลิปไว้แล้วก็บ่ได้เอาลงจักเทื่อเนาะ อ่า ฟักมุ่นๆ มันจะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ อ่า หลายคนก็จะเคยเฮ็ดแล้ว อ่า แล้วก็ไปตำหัวผักเทียมกับขิงใส่เนาะ ตำใส่พอประมาณ ตามด้วยเกลือเนาะ เกลือก็ประมาณส่ำนี้เนาะ แต่ก็ยังบ่พอยังตื่มใส่ตื่มหน่อยหนึ่งอีกตื่ม เกลือแล้วก็แป้งนัวเนาะ คันถ้าพอเกลือแป้งนัวแล้วมันก็จะจะแซ่บหั้นนะ บ่ใส่หยังหลายเนาะ ใส่แต่เกลือกับแป้งนัว
กินหาเด้อ จักหน่อยมันไปตั้งตู้ให้เขาเอาเบียร์มาส่งแล้วบ่ยังนึงเอามาแล้วบ่
ฟังว่าพึ่ง
ส่งนางบ่ อืม
พึ่งเหรอ
บ่ไอ้คนตา กับอันจอกเอามาละติ สั่งผู้ใดก็บ่มาส่งบ่เขาบ่มีคนมาส่งบ่มีรถไปตั้งเอา กินหาจักหน่อยเขาไปนั่งนำค่อยคานอันนี้ค่อยจะไปนั่งนำฮะ เออได้
คั้นไประยะหนึ่งก็ว่า เอ๊ ลืมหยังน้อ ลืมหยังน้อ ก็แม่นลืมข้าวเหนียวเนาะ จะไปเอาข้าวเหนียวแช่น้ำใส่เนาะ อ่า หลังจากนั้นก็คั้นให้มันเป็นก้อนแนวนี้ มันติดมือแนวนี้แหละพี่น้อง อ่า ถือว่าได้ที่แล้วเนาะ เราก็มาปั้นเฮ็ดก้อนน้อยๆ เพื่อจะเกียมห่อเนาะ อ่า ตอนนี้กับแม่ก็พากันมาเกาะตอง เกาะเอาใบตอง ใบตองก็อยู่สูงสูงแล้วก็อึดแรงเนาะ
อืม ไปทางนั้น
อันนี้ก็อยู่หลังบ้าน อ่า ปลูกไว้สี่ห้าหก
เอาสู้เขาเด้ออีแม่สู้เขาเด้อ
ต้นนี่แหละ อ่า มันก็แพร่นำบ่ทันเนาะ เอ่อ จักหน่อยก็หมกปลา จักหน่อยก็หมก อั่น ไข่มดส้ม หมกหั้นหมกนี้ตลอดหั้นนะ อ่าก็เลยว่า
คอยได้ไหม
อั่น อึดแด่เนาะตองนะ หลังจากที่ได้ตองมาแล้วแล้วก็เอาไปตากแดดให้มันอ่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็มาห่อเนาะ เกียมห่อ จะห่อสองเทื่อเนาะ อันนี้แม่นชั้นที่หนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็จะมีชั้นที่สองนำ เพื่อให้มันหนาก็ใส่ใบตองหลายๆแด่ แต่ว่าตัวนี้นี่มันอึดใบตองเนาะ ก็เลยว่าประหยัดใบตองหน่อยหนึ่ง ห่อส้มไปนำแล้วก็คิดไปนำเนาะว่า เอ๊ ส้มที่ว่าเราเฮ็ดมื้อนี้นี้มันสิแซ่บอยู่บ่น้อ มันสิเป็นตากินอยู่บ่น้อ มัน มันสิพอเกลือบ่น้อ มันสิพอแป้งนัวอยู่บ่น้อ อ่า คิดหั้นนะ คิดลุ้นตัวเองอยู่ใด เพราะว่าก็ ก็หาสิเฮ็ดสองเทื่อกับเทื่อนี้นี่แหละ ก็เทื่อที่หนึ่งก็ ก็เค็มโพด เป็นอยู่แต่ว่ามันเค็มหั้นนะ เทื่อแล้วนี้เฮ็ดหั้นนะ แต่ว่าเทื่อนี้นะขอแก้มือเนาะ อ่า สิเฮ็ดแซ่บที่สุดเลย อ่า รอลุ้นนำกันเด้อ แล้วก็สิมาไขให้เบิ่งว่ามันสิเป็นหน้าตาประมาณใด มันสิน่าแซ่บบ่ซี้หั้นนะ อ่า <coughs> ก็ลุ้นคือกันเดะ <laughs> ใจจดใจจ่อเนาะ มื้อหนึ่งสองมื้อก็เป็นกินแล้วเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ถือว่าห่อแล้วแล้วเนาะ ได้อยู่ อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า ได้สิบเอ็ดห่อเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า หลังจากที่ว่าผ่านไปสองสามมื้อเนาะ ตอนนี้กำลังสิเกียมไปงานหมู่ ก็เลยว่ามาแวะเบิ่งส้มเฮาก็พอดีกินแล้วพี่น้อง อ่า น่าแซ่บแท้ว่า อื้อ น้ำลายแตกเด้ กับข้าวเหนียวร้อนๆ บ่ร้อนก็ได้นะเดี๋ยวนี้นะ ใน ในนาทีนี้นะ อยากสุด อยากกินข้าวนำมาพากเสียงนะ อยากสุด อ่า ก็ถือว่ากินหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วจะไปงานหมู่ต่อซี้หั้นนะ ก็เลยว่ากลับมาจึงมากินอีกตื่ม สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ บ๊ายบาย